เป็นมนุษย์สุดจะดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศลผลบุญหนุนชีวัน ถือคุณธรรมกรรมดีสีมงคล ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ และได้ทำเช่นนี้ก็ได้ถือว่าดีมากแล้วครับ ในส่วนที่ว่าจะดีมากหรือดีน้อยอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองครับ ผมก็ขอนำเอา10สุดยอดข้อคิดของผู้ที่ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญวาสนา นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณา และก็ลองมาสำรวจดูครับ ว่าเรานั้นมีข้อใดและขาดตกบกพร่องในข้อใดบ้าง ข้อที่1เขาก็มักจะคิดถึงความสุขง่ายๆ ที่เราก็มักจะมองข้ามไป ก็อย่างเช่นว่าวันนี้ก็ยังมีข้าวให้กิน ยังสามารถนอนหลับได้สบาย ยังมีบ้านให้พอได้หลบฝนหลบแดด ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์พอได้ปิดกายหรือใส่ไปเที่ยวได้ ยังมีคนที่รักอยู่ข้างกาย ยังสามารถอ่านเฟซอ่านไลน์อ่านบทความดีๆ สามารถที่จะฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ และเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถือได้ว่าตัวของเรานี้ ก็ถือได้ว่ามีความโชคดีมากกว่าใครอีกหลายต่อหลายคนแล้วครับ ข้อที่2ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด มีแต่ผู้ที่สามารถจะพลาดพลั้งได้ เขาก็เป็นคนที่มักจะคิดว่าตนเองนั้น ก็ไม่ควรที่จะไปตัดสินใคร ไม่ควรจะไปตัดสินคนอื่น ว่าเขาจะถูกหรือจะผิดอย่างไร และในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ก็อยากจะให้ลองพิจารณาดูให้ดีๆครับ ก็จะพบได้ว่ามีแต่เรื่องที่มันถูกใจ หรือเรื่องที่มันไม่ถูกใจเราก็เท่านั้น และไม่ว่าจะเป็นตัวเราหรือจะเป็นเขา หากว่าเราทำถูกใจยังไง เขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากว่าได้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกใจใคร ต่อให้เราจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ถูก ก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าได้ไปเก็บเอามาคิด ก็เพราะว่าไม่มีใครที่จะคอยเอาใจกันได้ทุกคนหรอกครับ ข้อที่ 3 เมื่อใดที่เกิดความโมโห ก็ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าในเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเรานี้ มันก็ยังจะเหลืออยู่อีกสักกี่วัน ทำไมจะต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นแล้วก็อย่าได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกที่มันแย่ๆเลยครับ ข้อที่ 4 การได้พบหน้ากันในวันนี้ ก็แสดงว่าเราได้หมดโอกาสที่จะได้พบหน้ากันไปหนึ่งครั้ง ก็คือเราได้ใช้โอกาสในการพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อวันเวลามันได้ล่วงเลยไป เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าโดนแย่งอะไรสักอย่างไป ก็ขอให้เราได้ลองไตร่ตรองพิจารณาดูให้ดีๆครับ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีใครที่จะสามารถครอบครองสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกนี้ไปได้ตลอด เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือคำว่าตลอดไปนั้นมันก็ไม่มีครับ และก็ไม่มีใครเลยครับ ที่จะสามารถเป็นเจ้าของสิ่งใดอย่างแท้จริงได้ แม้แต่ร่างกายของเราเอง เราก็ยังจะต้องคืนมันให้กลับไปสู่ธรรมชาติในที่สุดครับ ข้อที่ 9 แม้ว่าตัวของเรานั้นก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าเหมือนกับมหาเศรษฐีที่เขามีเงิน เรื่องต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น มันก็เพียงแค่มากระทบเราเพียงชั่วครู่ชั่วคราว เพียงเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเหมือนกับทุกครั้งครับ ชื่อว่าความทุกข์นั้น มันก็เข้ามาเพียงแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ความสุขมันก็จะเข้ามาเพียงแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเช่นเดียวกันครับ ฉะนั้นแล้วการเป็นอยู่ของเราในปัจจุบันนี่แหละครับ ที่มีความสำคัญที่สุด และนี่ก็คือทั้ง 10 ข้อคิดที่ดีของผู้ที่มีบุญวาสนา เมื่อเราสามารถที่จะคิดและทำได้ดังที่กล่าวไปในข้างต้นนี้ ก็จะทำให้เราเป็นคนที่โชคดีและมีความสุขอยู่ตลอดครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความมั่นคงในคุณงามความดี เพียรประกอบสร้างกุศลบุญบารมีกันต่อไปครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรม และโลกใบนี้นั้นมีเรื่องยากอยู่ด้วยกันสองสิ่ง ถ้าจะกล่าวว่าการไปสวรรค์เป็นเรื่องที่ยากแล้ว การที่จะพึ่งพาคนอื่นกลับเป็นเรื่องที่ ใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ